ก็ตกใจนะ เพื่อนเห็นอย่างเงี้ยก็ตกใจแบบลายน่ากลัวมากอะไรอย่างเงี้ยแบบลายเยอะมาก สวัสดีค่ะ ชื่อเอิงนะคะ อายุ 31 ปีค่ะผ่าตัดหนังหน้าท้องมาแล้ว 1 เดือนค่ะทำกับคุณหมอจำค่ะ ปัญหาก็คือมีน้องแล้วหน้าท้องย้วยแล้วก็แตกลายมาก รูปร่างไม่ได้เลย ออกกำลังกายแล้วก็ไม่ได้ช่วยเยอะอะค่ะ หนังมันก็ยังย้วยอยู่ แต่หลังจากมีน้องแต่งตัวก็ไม่กล้าเปิดเลย เพราะว่าหน้าท้องมันลาย ไม่มีความมั่นใจในการแต่งตัว ก็ศึกษามาเกือบเป็นปีอยู่นะ ศึกษามาหลายเดือนอยู่ จนแบบเพื่อนส่งคลินิกนี้มาให้ดู แล้วก็เห็นคุณหมอทำแผลสวย แล้วมีเย็บสะดือฮอลลีวูดด้วยสวยด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยเข้ามาปรึกษาที่นี่ค่ะ ตื่นมาก็ไม่เจ็บนะ พอวันสองวันก็ลุกขึ้นเดินได้ อย่างที่บอกแค่แผลมันตึงเราต้องเดินตัวก้มๆ แต่แผลไม่เจ็บ หลังจากตัดหนังหน้าท้องคือดีมากก็เริ่มแต่งตัวโชว์พุงแล้วอะไรเงี้ยเริ่มแต่งตัวเซ็กซี่ขึ้น มีความมั่นใจขึ้น สำหรับใครนะคะที่มีปัญหานะคะแบบเอิงนะคะ หน้าท้องย้วยหย่อนยานหน้าท้องลายนะคะ คุณหมอนะคะแนะนำดีมาก คุณหมอทำแผลสวยมากนะคะ ใครอยากชีวิตเปลี่ยนนะคะ แนะนำมาที่คิวนะคะ